สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเพจรับแลกค่าโทรนะครับ ค่าโทร AIS dtac ทรู ก็สามารถนำเข้าธนาคารหรือว่า True Money Wallet ได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะเป็นลิ้งทางเข้าไปเพจนี้ จะทิ้งไว้ใต้คลิปเท่านั้นนะครับ กดดูที่เพิ่มเติมนะครับ ด้านล่างคลิปใน YouTube กดดูที่เพิ่มเติมแล้วจะมีลิ้งเข้าไป เราก็จะเข้าไปที่เพจนี้ พอเข้าปุ๊บเราก็กด inbox ไปหาแอดมินได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ ง่ายๆครับ มียอดคงเหลือเท่าไหร่ 100 50 อะไรอย่างงี้ก็ทักไปได้เลย AIS dtac ทรู ทักไปได้เลย เขาจะแจ้งรายละเอียดเองครับว่าแต่ละเครือข่ายมันทำยังไงทำยังไง วิธีมันจะต่างกันนะครับ แต่ใช้เวลาโดยรวมก็ไม่เกิน 5 นาที ก็สามารถได้เลย ส่วนใหญ่นะครับ ก็ทักไปได้เลยครับ ที่เพจนี้นี้ทิ้งลิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สงสัยอะไรแต่ละเครือข่ายผมก็ไม่ได้บอกละเอียดหรอก ก็แนะนำให้ทักไปถามแอดมินเองนะครับ แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ย ทักไปได้ตลอดครับ ไม่ต้องกลัวรบกวน แอดมินคอยบริการอยู่แล้ว วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ